สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเช่นประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจ๊ๆใน OKJdum นั่นเองนะจ๊ะ วันนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ำคืนวันจันทร์ Monday Night
OKJdum สนับสนุนโดย ไลน์ แอด แอท เอ เอ็ม บี แม็กซ์ สนใจร่วมสนุก แอดเลยที่ แอท เอ เอ็ม บี แม็กซ์
ตีสองตรงนะพวกแกนะที่แอนฟิลด์นะ อภิมามา มหาอำนาจแห่งจังหวัดในการพูดที่พูดที่สูงเราจังหวัดที่ยิ้มเรื่องการที่กรรมการรู้เรื่องการในการว่ารู้สี่แชมป์รู้กันนี้ก็รู้อีกสี่แชมป์เก่งมากขึ้นไปแล้วรู้ได้
แชมป์โลก
ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะจะเปิดแอนฟิลด์นะพบกับปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซนั่นเองนะโดยหงแดงของเยอร์คล็อปเปิดฤดูกาลเสมอฟูแล่มสองต่อสองนะแบบที่แฟนๆก็งงเหมือนกันนะส่วนคริสตัลพาเลซนี่ไม่ต้องงงเลยเปิดบ้านแพ้ทางด้านของอาร์เซนอลมาก่อนศูนย์ต่อสองในนัดเปิดซีซั่นนั่นเองนะจ๊ะ head to head คู่นี้เจ๊ดำไปหามาให้ว่าฉันยังงงเลยนะไม่น่าเชื่อนะสิบสองนัดล่าสุดที่คู่นี้เจอกันโดยตรงในทุกรายการทุกถ้วยทุกเวลาเนี่ยนะลิเวอร์พูลชนะคริสตัลพาเลซทั้งสิบสองนัดติดต่อกันเลยไม่เคยเสมอไม่เคยแพ้บ้าบอคอแตกนะอ่ะตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะเจ้าหงแดงวันนี้ประตูอลิซงเบเกอร์แนวรับมีเทรนต์มีร็อบโบเวอร์จิลฟันไดเชอร์มาติฟเช็คฟิตนะตรงกลางเนี่ยไม่มีทางด้านของเตียโก้คันทาร่าที่เจ็บจะใช้ฮาวิเอเลียตฟาบินโยแล้วก็จอร์แดนเฮนเดอร์สันกัปตันทีมข้างบนลุยดิอาสนะดาวินนูนเยสแล้วก็โมซาร่ายักหน้ายักเอลนะจ๊ะส่วนคริสตัลพาเลซทีมเยือนนะ
Okay.
ประตูเป็นบิสเต้กุเอต้าเกมรับมีนาธานเอลคลายเด็กเก่าลิเวอร์พูลเนาะโยคิมอันเดอร์สันมาร์เกฮีทาริกมิเชลตรงกลางเอเบรชีเอเซ่นะชีคดูกูเร่แล้วก็เจฟฟี่ชลูปข้างบนมีจอร์แดนอายิวชองฟิลิปมาเตต้าและตัวเก่งของพวกเขาอย่างฟินฟริดซาฮานั่นเองนะจ๊ะคู่นี้หงแดงบังคับชนะสองประตูเพื่อเสมอตัวพวกแกจะนอนดึกฟรีแต่ถ้ายิงห่างจากสองประตูขึ้นไปเป็นสามลูกเมื่อไหร่เนี่ยนะแฟนๆจะโอเคฟินเฟอร์ซึ่งจะได้มาดูแล้วโอกาสที่ลิเวอร์พูลชนะเนี่ยมันผูกปีชนะกันอยู่แล้ววันนี้ก็น่าจะชนะแต่มองว่าไม่น่าถึงสามลูกว่ะเต็มที่เบียดเบียดสองลูกก็นอนดึกฟรีไปหรือเผลอๆอาจจะออกเบียดเบียดด้วยซ้ำหนึ่งลูกหรืออะไรแบบนี้หนึ่งศูนย์ สองหนึ่งเพราะนั้นวันนี้นะคริสตัลพาเลซ โอเค เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะจ๊ะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทยนะ YouTube OKJdum นะ TikTok ไลน์ แอดก็ชื่อเดียวกันหมดเลยเจ๊ดำ Official นั่นเองนะอย่าหายรอดนะเอาวันนี้มีความสุขสนุกกับฟุตบอลเหมือนทุกวันกันแล้วกัน OKJdum เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เจอกันทุกวันนั่นแหละไปเว้ย